สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นำเสนอเมนู ลาบหมู ลาบหมูใส่วุ้นเส้นนะคะลาบหมูใส่วุ้นเส้นนะคะ ใส่ลงไปเลย สำหรับวุ้นเส้นเดี๋ยวค่อยใส่จะละอ่าลวกหมูให้สุกก่อนวันนี้นำเสนอเมนูนะคะ ลาบหมูใส่วุ้นเส้นจ้า เราก็จะลวกหมูให้สุกก่อนนะคะแล้วค่อยใส่วุ้นเส้นลงไปจ้า วันนี้นำเสนอเมนูง่ายๆจ้ะ ทำกินแบบทั่วไปนะคะ บางทีกินแต่หมูอย่างเดียวมันก็จะเบื่อ ลองใส่วุ้นเส้นเข้าไป ก็เคยทำแล้วนะคะเคยทำมาแล้วเคยกินเคยทำกินแล้วจ้ามาก่อนนะคะ แต่ว่านานมากแล้วอย่านานมากแล้วอย่าอยากจะกิน ไม่ได้ทำนานนะนะเมนูเนี้ยอยากจะกินใส่วุ้นเส้นจ้ะ โอเคลวกให้สุกก่อนนะคะ หวาจ้าพอหมูหมูของเราสุกแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นเข้าไป วุ้นเส้น เสร็จแล้วก็เทน้ำออกนะคะเทน้ำทิ้งไปเลย ง่ายๆใครๆก็ทำได้จ้า เราก็จะลวกประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็เทน้ำทิ้งได้เลยจ้า มาจ้ะ หอมแดงหอมแดงซอย หอมแดงซอย เครื่องลาบทั่วไปนะคะ ไม่มีอะไรพิเศษจ้ะ เพียงแต่ว่าใส่วุ้นเส้นแค่นั้นเอง เราจะใส่ สักสองหัว ใส่หอมแดงสักสองหัวพอ อ่าขยำขยำซะหน่อย ให้มันแตกออกจากกัน นะคะ อ่าผักชีต้นหอมก็ขาดไม่ได้ ต้องใส่ต้องใส่ ไม่ใส่ก็ไม่ใช่ลาบนะคะ โอเค เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมาย ต้นหอมผักชี หอมแดงซอยข้าวคั่วพริกป่นมะนาวน้ำปลา ชูรสหน่อยนึง พริกไทยนิดนึงแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ง่ายๆใครๆก็ทำได้จ้า โอเคเรียบร้อยสูตรนี้ ใส่ไว้ในจาน เดี๋ยวเรามาลาบกันเลย ใส่เข้าไป นะคะเตรียมพร้อม โอเค เดี๋ยวมาดูตามขั้นตอนเลยจ้ะ มาจ้ะเริ่มกันเลยนะคะ ใส่ หมูสับลงไป หมูสับกับวุ้นเส้นใส่ลงไป จากนั้นก็มาปรุงเลย ใส่พริกไทยนิดนึงอ่าพริกไทยนะคะ พริกไทยนิดนึงอ่านิดเดียวพอ ใส่น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาเหลืออยู่แค่นี้นะคะสองช้อน น้ำมะนาวใส่น้ำมะนาว น้ำมะนาวสักสี่ช้อน ช้อนเล็กๆสักสี่ช้อน อ่ะประมาณนี้ ใส่ชูรสนิดนึง อ่ะชูรสนิดนึงโอเคประมาณนี้ ใส่พริกป่น พริกป่นนี่ขาดไม่ได้นะพริกป่นนะ ก็จะใส่ประมาณ ประมาณนี้พอเดี๋ยวเผ็ดกินไม่ได้ เผ็ดมากไม่ได้นะคะกินไม่ได้จ้า เดี๋ยวนี้อายุเยอะแล้วก็กินเผ็ดกินรสจัดไม่ค่อยได้จ้ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะผัก โอเค อ่าอย่าลืมใส่ข้าวคั่วล่ะ ข้าวคั่วนี้อ่าข้าวคั่วนี้คั่วเองนะคะข้าวคั่ว ใส่ใบมะกรูดเข้าไปด้วยจ้ะใส่ใบมะกรูดเข้าไปด้วยนะคะ หอมมากเลยใส่ข้าวคั่วสักสองช้อนนะคะ ใส่สักสองช้อนโอเค ข้าวคั่วสักสองช้อน จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อืม สีสัน น่ากินมาก พิเศษใส่วุ้นเส้น จากนั้นก็ชิมดูได้ จานหนึ่งก็ใส่ห่อเดียวก็พอดีนะคะ ใส่เยอะเกินไปมันก็จะ มันก็จะเป็นยำวุ้นเส้น ใส่น้อยหน่อยวุ้นเส้นน่ะ หมูเราต้องเล่น เราต้องเน้นหมูสับนะคะ ใส่นิดเดียวพอวุ้นเส้น แล้วมาชิมดูก่อน ชิมดูก่อน อืม ขาดมะนาวสักสองช้อน ขาดมะนาว ให้มันออกเปรี้ยวๆนิดนึง โอเค ประมาณนี้ เผ็ดแล้ว เค็มแล้ว ขาดแค่มะนาวแค่นั้นเอง แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า จะกินกับข้าวก็ได้ หรือจะเป็นกับแกล้มก็อร่อยนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อย อ่ะชิมดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจ เค็มนะเค็มแล้ว ทำกินเองนะคะ อืม อร่อย อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว นัวนัวนัว นัวมาก โอ้ย ใส่จาน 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 แซ่บๆเลยจ้า แซ่บๆเลยนะคะ อร่อยกว่าลาบหมูธรรมดานะคะ เพราะว่าเราใส่วุ้นเส้นเข้าไป เพิ่มความอร่อยเข้ามาอีกนิดนึง นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อย วันนี้นำเสนอ ลาบหมูใส่วุ้นเส้น เมนูง่ายๆจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ